ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านนะคะมื้อนี้แอดมินก็ได้ตามพระธุดงค์ลึกลับมากราบครูบาอาจารย์นะคะณวัด ป่าแห่งหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็สิตามแนวทางนะคะงวดที่แล้วเพิ่นมาจุดธูปขอพุ่มวัดพุ่มมาอยู่นี่เพิ่นโศกเพิ่นหมานคือเก้าเก้าศูนย์นะคะ ซึ่งค่ะเพิ่นได้ไปทักทะเบียนรถของแอดมินอีกได้เก้าศูนย์อีกเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นก็เลยมากราบคารวะถวายปัจจัยน้ำนะคะ ทางแอดมินก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัยครูบาอาจารย์ ของพระ ธุดงค์ลึกลับนะคะ วัดเพิ่นกะ ส่วนมากกะโดยรวมกะจะเป็นป่าเนาะค่ะเนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดอยากทำบุญก็ติดต่อมาได้เนาะค่ะ เพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างก็ถือว่าขาดแคลนเนาะค่ะ ค่ะผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆ จากทางช่องนะคะ ทางช่องจะเสนอไว้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ให้ เอฟ ซี พิจารณาก่อนซื้อนะคะ ค่ะเมื่อนี้ก็จะพามาฟัง แนวทางไปพร้อมกันเนาะค่ะเนาะ
ไหวพอดีครับพ่อ
โอ้ย
พ่อสวัยพารวยพอดีนะครับนะ
สิสิพาพาธุดงค์ไป
เอา พระลึกลับเอาพระพระลึกลับอ่าพาลึกลับไปอัน
เอาพาลึกลับไปอัน กราบครูบาอาจารย์เนาะค่ะ
กราบครูบาอาจารย์นะครับเด้อ
งูตัดหน้ารถก่อนบอกพ่อไว้
งูตัดหน้ารถพ่อไหวเลยนี่
งูหยังค่ะแนวนี่
อันอันจักบูหูจัก
ว้ายงูเป็นไงสุก
คือสิมัน อืมให้โชคให้ลาภมาแล้วนี่นะครับนี่ครับมึงรู้ครับเด้อว่าสิไปอันอันผ้าปูว่าลึกลับเพิ่นไป
ว้างูเปียก
อ่า ไปอันกราบปูใหญ่เพิ่นครับอ่าที่เอาโชคลาภเพิ่นก็มาตัดหน้าพอดีครับโอ้ เอฟ ซี ครับ
อ้าวไปใส่ละคือบ่เห็น
โชคลาภบังเกิดแล้วสาธุสาธุไปนำกันเด้อ เอฟ ซี เด้อครับเด้อเอาสิได้ไปทำบุญด้วยกันโดยที่น้ำน้ำจากอ่าคุณลิ้นนะครับ ที่ขนจากน้ำมาหมู่บ้านนี่อ่า
งูตัดหน้ารถพ่อไหวพ่อไหวกำลังสิเอาพระธุดงค์ลึกลับขึ้นรถเนาะค่ะ
หลาย ห้าร้อยบาทนะครับว่าเพิ่นบริจาคน้ำมาให้พอสวัยไปทำบุญ นะครับเด้ออนุโมทนาสาธุไปเอาพร้อมๆกันเด้อครับเด้อ
เพิ่นสิไปกราบครูบาอาจารย์ งูงูแล่นออกจากรถพ่อได้บ่
ครับ ออกตัดหน้าเลยบ่ได้เรียนเออบ่เรียน
โอ้ยทะเบียนรถพ่อไม่หยังเนาะบัดนี้
อืม ทะเบียนรถไปเบิ่งทะเบียนรถพร้อมๆกันนะครับ เอฟซีครับไปตามไปครับ
อืม เอางูอีหยังจังสิค่ะ
อัน คล้ายๆว่างูเข้าผิดแต่ว่าบ่แม่น ถ้างูเข้ามันติข้อแดงๆอ่ะมีมี
ฮะ งูมีพิษบ่นี่ <laughs> ว่า คือยางน้ำกลนแต่
เออ
นี่คืองูแล้วค่ะเด้อ เอ้ย ค่ะ
ใต้รถเขาไหวแน่เลยอย่างงี้เนี่ย
อืมสงสัย
ปูกำลังจะขึ้นรถเนาะค่ะเนาะ
เพื่อเพิ่นถอยแล้วอาจารย์ยางมานี่ก็เลยเหยียบแม่นเหยียบ
โอ้ตัดหาอาจารย์เลย
ตาหน้าตาหน้าอาจารย์
เกือบเกือบเกือบเหยียบครับอาจารย์
แม่น
เกือบเหยียบว่าซั่น
ตาหน้าอาจารย์อาจารย์เกือบเหยียบอาจารย์เห็นก่อน
ด้านหน้าอาจารย์ครับเพราะอาจารย์ยางมาเห็นรถยางเสมอรถพอดีเนาะ
แม่นแม่น
อื
ครับครับ
ยางสิยางมาขึ้นรถพอดี
ม
วันนี้เรา
มื้อมื้อนี้เราสิไปไสกันกว่าค่ะปู่
มื้อนี้เอ่อสิไปไหว้ปู่อยู่พุ่นล่ะทางอำเภอเพ็ญ
โอ้หม่องที่อันอา
อ่าหม้องที่ไปทำสีปู่ย่าไปทำ
โอ้อาจารย์ไปจุดธูปได้เที่ยวก่อนเก้าเก้าศูนย์น่ะบ่ค่ะ
แม่นแม่นแม่น แม่นแม่นเดี๋ยวสิไปตรงนั้น
อ่ะเที่ยวเมื่อกี้นี่ได้เก้าเก้าศูนย์แม่นบ่ครับ
ได้เก้าเก้าศูนย์
อ่าครับ
ไหว้
โอ้ที่ได้เก้าเก้าศูนย์นะครับเด้อเอาไป
แม่น อ่า
โอ้
เอา
อ่าเดิน
ค่ะเอา
ไปครับ
ทางเดินทาง
พาเบิ่งทะเบียนรถพ่อไหวเด้อค่ะบาทนี้ โอ้นี่บอกพ่อไหว
นี่แล้วนี่แล้วนี่แล้วซึ่งเป็นเลข
เก้าห้าแปดสี่
อ่าบอก เมื่อนี้มีสัญญาณที่ดีแล้วนะครับเด้อ เอฟซี
อืมค่ะ
ครับ ครับ
เก้าห้าแปดสี่เนาะค่ะ
ก็ อ่าสิได้นำน้ำที่ เอฟ ซี เพิ่นฝากอ่าซื้อมาถวายยัง
ปูมันจะขึ้นรถคันนี้เนาะ
คุณลิ้นนะครับเนาะ จากน้ำมาห้าร้อยบาทนะครับเด้อก็ยังบ่ทันเบิดแต่ว่าทำไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะทุกวัดทุกวัดให้บุญบารมีครั้งนี้
ปูเพิ่นกำลังสิขึ้นรถนะคะ
จะไหลมาเทมาคือจังน้ำเด้อคุณลิ้นครับ
ทางด้าน เพิ่นกำลังสิขึ้นรถแล้วบัดนี้งูก็เลยตัดหน้า
สาธุสาธุครับ
พระพอดีเนาะค่ะ แล้วรถคันนี้คือทะเบียนรถที่ทางด้านพระลึกลับเพิ่นจะขึ้นไปกราบครูบาอาจารย์ ซึ่งงวดที่แล้วเพิ่นจุดธูปได้เก้าเก้าศูนย์เนาะค่ะ เมื่อนี้แอดมินก็เลยจะตามพระลึกลับไปกราบครูบาอาจารย์พร้อมเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่คือทะเบียนรถนะคะกะถ้า มากะลองเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งเด้อค่ะ เอฟ ซี ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลขให้ เอฟ ซี พิจารณาก่อนซื้อเด้อค่ะ เก้าห้าแปดสี่นะคะ เก้าห้าแปดสี่คือทะเบียนรถเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งชัดๆเนาะค่ะ เอาบาดนี้ทางด้านพระธุดงค์ลึกลับก็สิขึ้นรถไปกับครูบาอาจารย์กับไปพร้อมกันเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดดีมักในตัวเลขของ ทะเบียนรถที่งูได้ตัดหน้านี่คือ เอาไปเป็นแนวทางใดเนาะค่ะทางช่องไปซื้อกลางเท่านั้นขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆด้วยค่ะ ที่ได้เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในคลิปนี้ค่ะเมื่อนี้ก็สิไปต่อนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ไว้เนาะค่ะเนาะเพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องนะคะ
ครับ
อธิษฐานเอา
ถวายน้ำนะคะ
มาถวายน้ำนะครับผม
พักผ่อนสบาย ยะถาวาริวหาปูราปะริปูเรนติสาคลังเอวะเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
สวัสดี
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวันวัตตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังภะลังสา
ส
สาธ
ธุ
ุ
าธ
สาธุสาธุ
เด้ อุ เอา
ให้
ไหนๆก็สิมาแล้วก็สิให้ดอก
อ่า
ครับ
อ่าอนุโมทนาสาธุไปพร้อมกันนะครับทั้ง เอฟ ซีครับ
ครับ
สิให้ดอก
ครับ
บ่ต้องไปหาไกลดอกเบิ่งในนี่เอา
โอ
เอา
อ๋
้
เอา
อมาก็ได้แนวทาง
อืม
เลขตัวใด
เลยตัวค่ะนี่
เลข
อืม
เบิ่งเอาเท่านั้น
ตัวไหนเอา
เบิ่งเอาว่าซั่น
เอาวสันนะครับเริ่มปูมาสิให้
พ่อตัวใดล่ะพ่อไหว
เบิ่งเอา ให้ได้ให้ได้สร้าง
อันนี้
สามเก้าเจ็ด
อันนี้ปู
บ่ต้องมาบอกข่อยเด้อว่าตัวใด
ถ่ายมันบ่
อ่าเป็น
ปูปูให้เป็นแนวทางมา
เลขไอ้ อ่าที่พอสวัยได้อนุโมทนาพร้อมกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้ออนุโมทนาไปปูเลยว่าเอาเอาไปเบิ่งเป็นแนวทางก่อนครับ
ถ้ามันได้แล้วก็พากันไปสร้างวัดใดที่มันบ่เจริญนะ
สาธุ
ส
ครับปู
สาธุ
าธุ
วัดไปพาไปเลาะเบิ่งเอา
อืม
วัดใดที่มันห่างไปเฮ็ดเอา
ครับ
ไปสร้าง ให้ศาสนาอยู่โดนๆ จะพากันซื้อหลายจังได๋จะไปลงมัน
อืม
ค่ะอันนี้คือ
นั่นล่ะเอา ได้คนละแสนสองแสนเด้อ
สาธุสาธุ
สาธุ
ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้โลด
อันนี้คือถ่าย ตัวใดนี่
สามเก้าเจ็ด
ชัดในวันนี้ ภาพมั่วๆอ๋อค่ะนี่เด้อค่ะ
เอาเอาเอาถอยออกไปอีกอ่าถอยออกไปเออเขาใกล้เกิน
เอฟ ซี
อืม
ปู่เพิ่นให้โชคว่าให้ไปเอาไก่มาฮอด ถวายน้ำแล้วก็ปัจจัยปู่เพิ่นก็เลย ให้เลยค่ะ
อืม
ถ่ายอหย่างสามเก้าเจ็ด ข้างเทิงแม่นหยังเนาะนี่ศูนย์สี่บัดนี้
อืม
เอาเบิ่งสัตว์บ่เนาะค่ะ เอฟ ซี
วางลงก็ได้ครับ
ว่างลงเลยนะ
เอาไปเบิ่งเอา
อืม
สิสัตว์กว่ากันได้ให้จังไดเนาะ
อ่า
คือเลยเต็มที่เลย
อย่าลืมเนี่ย
เหยียดเงา
หนึ่งศูนย์ศูนย์ก็อย่าลืมนะครับ
อ๋อ
<laughs> เกี่ยวมัน
แห้งตัวใหญ่ดีเนาะ
นะ เออชัดเจนครับ
เอา
ว่ามัน
อ่า
ชัดเจน
บ่มีผู้ใดรู้ดอก
ไม่มีใครรู้ปู่ว่าไม่มีใคร
ชัดเจนค่ะบัดนี้
เพราะว่าภูมิอยู่นี่เพิ่นให้อยู่ดูอยู่ดอก
รู้ดอก โอ
อื้ ม
ครับ
แต่ว่านักข่าวบ่ค่อยอยากให้เอาเข้ามาคือหนึ่งที่บอกก็คือบอกไปโลด
ครับ
ครับ
เพิ่นขออนุญาตแล้วเออพาเพิ่นเฮ็ดโลดเด้อ
อืม
ข้อยบ่ยุ่งนำเด้อ
สาธุครับ
ค่ะ
ถือว่าโชคดีนะครับผม
อืม
ได้มีโอกาสมา
ใช่ใช่
กราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของอ่าพระธุดงค์ลึกลับนะครับ วันนี้
นี่คือปู่ลึกลับ
ฮะ
เราจะลึกลับหลายเถอะ
นี่ปู่ลึกลับ
ครับผม
มันหลายแล้วลึกลับน่ะ
ครับผม
มีแต่ลึกลับเบิด
ลึกลับนะครับอันนี้คือพระธุดงค์ลึกลับนะครับผม
ลึกลับคนละเขตครับผม
ค่ะ
อืม
ที่
ลึกลับคนละเขตครับหลวงปู่
เออ
ครับผม
คนละเขต
นั่นแหละ
เข้าบนล่างนี่มาสอง
อันนี้ลึกลับทั้งอุดร
แม่
งวดติด
นะครับ
แม่นละ
แล้วนะครับ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ครับ
แม่นละ
นี่นะครับ ปู่ท่านก็ได้เมตตาไม่ต้องไป
เรากันไป
อืม
เอาไกล
ไม่ต้องไปเอาไกล
ก็เลยยื่นธนบัตรให้นะครับผม
อืม
เบิ่งในหันละ
เลขงาม
เป็นแนวทางเนาะ
สามเก้าเจ็ด
อยู่เลาะนี่เขาเจ้าก็มาเอาดูตัวว่าแล้วแถวไอ้ปูดงปูดำมื้อนี่
สี่ห้าสองศูนย์สามเก้าเจ็ดเนาะเล้ขทั้งหมดเนาะ
โอ
สี่ห้าสองศูนย์สามเก้าเจ็ดเนาะค่ะ
อืม
สลับเอาอยู่ในหันละเลขงวดนี่
อ๋อสลับเอาอยู่ในนี้แหละครับปู่
ในหันละ
โอ้
ปูว่าสลับเอาอยู่ในนี้
ครับ อย่าลืมนะครับครูบอกว่าสลับเอาด้วยครับเด้อ
ไปซื้อลอตเตอรี่เอารถ
ไปซื้อลอตเตอรี่เอาโลดคุณมา
ลอตเตอรี่เอารถ
ลอตเตอรี่
ให้ได้ผู้ละหกล้าน
สาธุสาธุ
สาธุค่ะ
นี่คือเสียจวดเบิ่นตัว
เนอะสาธุสาธุ
อืม
สี่ห้าสองศูนย์สามเก้าเจ็ด ค่ะเมื่อนี้ก็ได้ติดตามพระธุดงค์ลึกลับมากับครูบาอาจารย์นะคะ ซึ่งกะ เพิ่นก็ถือว่าให้โชคทั้งช่องของแอดมินเนาะค่ะว่า เลขสิออกในแบ่งนี่ละว่าสั่นให้จับใส่กันเอาว่าสั่น ค่ะให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะถ้ามากับครูบาอาจารย์ของ พระลึกลับนะคะซึ่งเพิ่นได้มากราบครูบาอาจารย์งวดที่แล้วเพิ่นก็มาเอาเก้าเก้าศูนย์อยู่นี่ละค่ะเพิ่นได้ทำการจุดธูปขออยู่นี่เนาะค่ะ ค่ะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นให้ เอฟ ซี พิจารณาก่อนซื้อถ้ามักกะซื้อนะคะถ้าบ่มักกะผ่าน ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆนะคะ ที่ได้เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในคลิปนี้ ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยกันสู่ผู้สู่คนนะคะ สวัสดีค่ะ